สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดู Orthodontic Mold Kit ค่ะ ใน kit นะคะจะประกอบด้วยซิลิโคนโมหกแบบนะคะ แล้วก็ Handle หนึ่งอัน ตัวแรกนะคะสำหรับสร้าง Lingual Button ตัวที่สองนะคะ สร้าง Bite Turbo ค่ะ ตัวที่สามนะคะ Tongue Tamer ค่ะ ตัวที่สี่นะคะ Mini Tube ค่ะ ตัวที่ห้านะคะ Bracket ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ Lingual Wire Bondable ค่ะ วิธีใช้นะคะ ก็เอาด้านก้านนะคะ insert เข้า handle etching bonding ตามปกตินะคะ เดี๋ยวลองทำซี่หกนะคะ โหลด flow composite ในโม โหลดให้เต็มนะคะ แล้วก็ place นะคะในตำแหน่งที่ต้องการ ฉายแสงนะคะ ให้แสงทะลุผ่านโมนะคะ โดยรอบๆ เอา handle ออกก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ฟิตแน่นนะคะ แล้วก็ดึง อันนี้ก็เสร็จนะคะ ได้ button ก็ขัดแต่ง excess ตามสมควรนะคะ อันนี้คือตั้งใจใช้สีให้เห็น contrast อันนี้ใช้สี เอ สาม นะคะ เวลาคุณหมอใช้ถ้าต้องการสีเหมือนฟัน ก็เลือก composite สีเดียวกับฟัน ดูอีกวิวนะคะ แข็งแรง อันนี้โมที่ตะกี้ remove button ออกมานะคะ ก็จะสะอาด ไม่มี excess หรือ residual หลงเหลืออยู่ ตั้ง bite turbo นะคะ จะมีสล็อตบอกทิศทางนะคะ คือแนวตั้งแบบนี้นะคะ บนล่าง ฉายรอบๆนะคะ ให้ผ่านตัวโมเข้าไป แล้วก็แข็งแล้วก็ดึงออกมา เรียบร้อย